สวัสดีครับ คลิปนี้ครับกับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับทุกๆสิบหกวันราวๆนี้นะครับกับวันนี้ครับช่องช่องนี้คลิปนี้นะตอนนี้คือเลขมงคลรัฐบาลครับ กำลังจะเข้าใกล้วันที่หนึ่ง เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลายๆที่ก็เปิด รับเปิดนู่นนี่กันเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้น เรามาดูย้อนหลังกันก่อนครับสำหรับสิบหกเดือนแปดนะครับที่ผ่านมานะก็ ผลเป็นอย่างนี้ครับ เรามาดูเลขดับกันก่อนเลยนะนานๆผมจะมาสิบประมาณสิบหกวันจะมาทีหนึ่งนะปกติก็จะลงพวกเลขมงคลทางมงคลลาวแล้วก็มงคลฮานอยนะครับ อ่ะมาดูกัน นะครับศูนย์ครับดับสนิทนะครับเห็นได้เลยนะเลขศูนย์ก็ยังคงต่อเนื่องในเรื่องของเลขดับ นะครับ ดับชนิดหกตัวเลยด้วยซ้ำนะแต่ผมเล็งไว้สามตัวคร่าวๆนะ มันหายไปเลยเพราะฉะนั้นเลขนี้ไม่ต้องไปมองมันตัดออกไปได้ครับจาก สิบตัวที่เราเล็งเป็นตัวตัวนะก็เหลือเก้าตัวนะนะคราวนี้ถัดมาครับ ห้า แปด สาม สี่ สองเรามองกันแค่นี้นะครับเราตัดกันมองกันแค่นี้นะห้า แปด สาม สี่ สองครับผมเล็งไว้มีแน่ๆหนึ่ง สี่ เก้าต้องมีหนึ่งตัวแล้วก็มาหนึ่งตัวครับสี่ในส่วนของสี่ สองนะแต่คราวนี้ผมมาประกบเป็นไงบ้างผมลองประกบเลขที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้นะผมประกบสาม ห้ากับหกนะผลออกมาเนี่ยมันมีห้ากับสามให้เห็นอยู่นะแต่ผมไม่ได้ประกบ ถูกหลักหรือถูกตัวมันนะครับก็เลยไม่เจนเป็นไม่เป็นเลขชุดออกมาให้เห็นนะห้า แปด สามเนี่ยแปด สาม สี่ สองเนี่ยไม่มีออกมาให้เห็นเพราะฉะนั้นผมมองว่า ไม่มงคลในส่วนของเลขมงคลที่เป็นชุดที่ผมจับมาให้นะครับก็ถ้าใครดูไว้เป็นแนวทางนะแล้วเอาสามตัวนี้ไปมองก็อาจจะเกิดผลอยู่บ้างนะส่วนสามตัวครับสามตัวเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆสังเกตอะไรไหมครับ นะมาแล้วสองตัวนะให้เห็น อีกนิดนึงครับแล้วผมก็เล็งไว้แล้วนะเห็นนะเล็งไว้แล้วครับว่า มันน่าจะมี คือคือลังเลนะเราลังเลมากเลยหกกับสามอย่างเงี้ยว่าตัวท้ายมันจะออกเป็นตัวอะไรนะครับซึ่งมันออกมาเป็นเลขสามนะแล้วก็ เสียดายเรื่องโต๊ดไปนะก็ผิดพลาดนะนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรครับดูเป็นแนวทางครับ ก็อยากให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะฉะนั้นก่อนจะไปดูครับเหมือนเดิมผมมาพูดในเรื่องของคำเตือนก่อนนะย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่าผมไม่มีการแจกสูตรเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ของช่องผมนะครับก็ ผมไม่มีการแจกสูตรนะหรือคิดคำนวณโชว์ใดๆนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะครับล้วนๆเลยนะตีตลกตีสนุกก็ได้ครับดูเป็นแนวทางครับไม่อยากยึดติดมากมายนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผมทำตรงนี้มาฟรี ทุกๆคลิป เพราะผมต้องการเป็นสะพานบุญ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเป็นสะพานบุญไปกับผมครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็บอกต่ออย่างน้อยๆ ถ้าเป็นบุญกุศลต่อไปได้ เล็กๆก็ได้ครับ มันทำโดยที่ไม่ได้ลงเงินหรืออะไร ลงด้วยแรงก็ อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆครับ เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ กดติดตาม นะครับ แล้วก็บอกต่อกันสักนิดนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับวันนี้ครับ ไม่ใช่วันนี้นี่ต้องบอกว่า งวดนี้วิเคราะห์ เลข มงคลครับ รัฐบาลครับผม วันที่หนึ่งหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะหนึ่งหรือหรือสามสิบอะไรพวกนี้นี่ สามสิบเอ็ดอะไรพวกนี้นี่ก็ไป ไปดูกันนะครับผมผมไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับว่าออกณวันอะไรต้องใกล้ๆผมค่อยไปดูนะครับ เอ่อ ผมมองอย่างนี้ครับเรามาดูในส่วนของ รอบนี้จะเป็น สี่ทิศแปดทิศแบบนี้นะเรามาดูแปดทิศกันแบบนี้ ผมมองเลข สองครับมันยังคงมาเซตเดิมนะความสวยงามยังคงมาเซตเดิมอยู่ นะครับ ลองเอาไปจับกันไปดูได้นะเลข เน่า นะ ฮอตมากเลขดับผมนะครับ ก็ยังคง หน่วย สิบ ร้อยนะผมยังคงเลขเดิมไว้ก่อนนะครับมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ นะแต่ถ้ามาพลาดหนึ่งก็มาได้นะครับเป็นไปได้ใช่จะไม่มานะแล้วก็ผมมองในส่วนของ เลขที่จะมาจับคู่นะครับผมมองออกมาเป็นคู่ๆนะออกมาเป็นแบบนี้ นะ สอง แปดครับ นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสามแปดถูกไหมแล้วก็เป็นสี่แปดผมผมมองสอง สาม สี่เป็นหลักนะแล้วก็ถัดมาครับผมมองในส่วนของสอง หนึ่งครับ แล้วก็สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็สอง ห้าครับสาม ห้าแล้วก็สี่ ห้าอ่าเลขชุดนี้ทั้งหมดเป็นชุดที่ผมลองประกบดูครับแล้วผมชอบมันนะครับก็ลองเอาไปดูได้ส่วนสามตัวที่ผมเล็งไว้อีกแล้วนะมีเฉียดมีมีเข้าแน่ๆนะครับลองดูได้เลยแทบจะทุกคลิปย้อนหลังผมสามตัวมีเฉียดเอาไปจับไปพลิกดีๆครับมันไม่โดนเต็มๆหรอกครับยากอยู่แล้วแต่ ไปจับไปพลิกดีๆครับอาจจะเกิดผลได้นะครับ ผมใส่ ผล ไว้ตรงนี้แล้วกันเนอะ ผลนะครับแล้วก็ตามด้วยลายเซ็นผมนิดนึงนะครับนายพล สิบล้านนะครับประจำช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็วิ่งเข้าหาโอกาสครับเมื่อเราวิ่งหาโอกาสโอกาสก็จะตอบรับเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้อะไรครับ ออกไปหาโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนครับและวันนี้คลิปวิเคราะห์มงคลรัฐบาลประจำวันที่หนึ่ง เดือนกันยา ขอลาไปก่อนครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ